เหรียญ PEPE ติดธงแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อยู่ในขอบเขตอันตราย ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เราก็มาสู่ในเหรียญ PEPE ด้วยกันนะครับ PEPE Coin นะครับ ก็อยู่ในโซนอันตรายนะครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาก็มีการพบนะครับว่าเหรียญเนี้ยมีวาฬถือครองเนี่ยมีจริงๆคือไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ หรือไม่กี่กระเป๋าเท่านั้น ซึ่งกระเป๋ามีทั้งหมด 6 ใบนะครับ แล้วก็เฉลี่ยคือประมาณ 1 ล้านดอลลาร์นะซึ่งมีการครอบครองอุปทานเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ฉะนั้นกระเป๋าทั้ง 6 ใบเนี่ยมีการซื้อ PEPE เข้าไปนะครับ ในช่วงก่อนที่จะมีการปั่นนะครับถึง 21,000% ภายในเวลาแค่ 3 วันนะครับ จริงๆถือมาก่อนหน้านั้นแล้ว 5 วันนะครับ นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ PEPE นะครับ Coin เนี่ยมีการพุ่งถึง 21,000% เลยทีเดียว ถือว่าตอนนี้ยังเป็นเหรียญที่อันตรายนะครับ เพราะยังไม่มี white paper ยังไม่มีจุดประสงค์ในการสร้างเหรียญ มีเพียงอย่างเดียวคือเป็นเหรียญปั่นกับเหรียญกาวเท่านั้นอ่ะนะครับ เรามาดูข้อมูลของ Look on Chain ด้วยกันนะครับ Look on Chain นะครับ ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหรียญ PEPE นะครับ ว่าการเพิ่มล่าสุดของ Pepe the Frog นะครับ ก็มีนักเทรดนะครับที่มีการเก็งกำไรนะครับ โดยบทการวิเคราะห์เนี่ยนักเทรดเดอร์รายหนึ่งนะครับ ใช้เงินประมาณ 0.125 ETH นะครับ มูลค่าประมาณ 251 ดอลลาร์ ซื้อโทเค็น PEPE เนี่ยจำนวน 5.9 ล้านล้าน ฉะนั้นเงินลงทุนนะครับ เริ่มต้นมูลค่าเพิ่มขึ้น 4,500%และตอนนี้มีมูลค่าสูงถึง 1.14 ล้านดอลลาร์ Smart Money นะครับ ก็บอกว่าคนนี้เป็นคนที่โชคดีที่สุด เขาใช้เงินแค่ 0.125 ETH นะครับ 251 ดอลลาร์ เพื่อซื้อ 5.9 trillion ดอลลาร์นะครับ PEPE อยู่ปัจจุบันคือ 1.14 ล้านนะครับ เมื่อ 4 วันก่อน ฉะนั้นเขาขายไปในราคาประมาณ 0.06 ตัวนะครับ 1,933 เขาจะได้กำไรประมาณ 1.14 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งมากกว่า 4,500 นะครับ มากกว่านะ แล้ว Look on Chain เขาก็ได้ระบุไว้ใน Twitter วันที่ 19 เมษายนนะครับ ปี 2023 ช่วงนี้นะครับ ก็มีคนทำกำไรได้กับ PEPE จำนวนมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าสนใจนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเราก็เห็นแล้วว่า PEPE คล้ายๆเหรียญ Bonk เลย นะครับ หรือเหรียญบล็อกบล็อก นะครับ ก็น่าจะมีการปั่นเพื่อจะทำการหาและเรียรายโปรเจกต์ต่อไปนะครับ ก็รอว่า PEPE จะย่อที่สุดเท่าไหร่ แล้วเราค่อยเข้าแล้วกันนะครับ รอบนี้คงหมดแล้วละ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่มนะครับ ก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า PEPE Coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก xt.com เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน xt.com และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ USDT เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน xt.com เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน xt.com อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ